ห้า วิธีการเตรียมตัวก่อนทำรีแพร์ ใครก็ตามนะคะที่อยากทำเกี่ยวกับรีแพร์นะคะ มาดู ห้า วิธีการเตรียมตัวก่อนทำค่ะ ต้องทำยังไงบ้าง ข้อแรกนะคะ ต้องทำความสะอาดน้องสาวมาก่อนนะคะโกนขนให้เรียบร้อย ให้มันดูสะอาดพร้อมกับการผ่าตัดค่ะ ข้อสองนะคะ คนไข้ที่จะทำเนี่ยต้องไม่มีประจำเดือนในช่วงที่จะผ่าตัด แนะนำเลยก็คือหลังมีประจำเดือนเนี่ยก็เข้ามารับบริการได้เลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ ต้องไม่มีความผิดปกติบริเวณผิวหนัง เช่น ผิวหนังอักเสบ แดงร้อน หรือว่าเป็นตุ่มหนังไก่ อื่นๆ ก็จะเป็นพวกกลุ่มอาการตกขาวที่ติดเชื้อนะคะ หนึ่ง ก็คือเปลี่ยนสี มีกลิ่น หรือเกิดอาการคันนะคะ ถ้าเป็นตกขาวในลักษณะที่ติดเชื้อ แนะนำคนไข้ให้รักษาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเข้ามาทำหัตถการค่ะ ข้อสี่นะคะ ไม่จำเป็นต้องงดน้ำงดอาหารนะคะ แต่ว่าขอให้งดวิตามิน พวกกลุ่มยาบำรุง วิตามินซี คอลลาเจน อย่างเงี้ย งดอย่างต่ำสองอาทิตย์นะคะ เพราะว่าในช่วงผ่าตัดเนี่ยอาจจะทำให้เลือดออกเยอะค่ะ แล้วก็จะทำให้แผลหลังผ่าตัดเนี่ยมีอาการบวมช้ำได้ง่ายค่ะ ข้อที่ห้านะคะ อย่าลืมแจ้งโรคประจำตัวก่อนการผ่าตัด มันมีผลต่อการผ่าตัด เลือดที่มันออกเยอะขึ้น แผลที่จะหายช้า ผลการรักษาที่จะตามมา อันเนี้ยเป็นผลพวงจากรอยโรคของเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นเองเนี่ยแนะนำนะคะ ต้องแจ้งเสมอนะคะ อันเนี้ยเน้นย้ำทุกคนเลยค่ะ ใครก็ตามที่เตรียมตัวมาอย่างดีแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะผ่าตัดได้อย่างราบรื่น แล้วก็แผลหายเร็วด้วยค่ะ
La Ferly Clinic เนรมิตทุกความสวยให้เป็นจริง